ปชน.ดื้อไม่ถอดชื่อทักษิณดึงเกมสภาขอวันอภิปรายเพิ่ม จากข้อพิพาทการเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจภายหลังที่พรรคร่วมฝ่ายค้านใส่ชื่อนายใหญ่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะบิดาเพื่อซักฟอกนายกอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นลูกสาวเพียงแต่ผู้เดียวโดยระบุเหตุผลว่านางสาวแพทองธารสมัครใจยินยอมให้นายทักษิณชี้นำชักใยให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการอันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมืองประพฤติตนเป็นเสมือนนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดโดยมีบิดาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจต่อมานายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ส่งหนังสือให้แก้ไขข้อบกพร่องโดยการนำชื่อบุคคลภายนอกออกจากญัตติพ่วงด้วยสสพรรคเพื่อไทยที่ด่าหน้าการออกมาแสดงความเห็นถึงเรื่องดังกล่าวไปในแนวทางเดียวกันว่าไม่สมควรเพราะนายทักษิณไม่มีโอกาสชี้แจงในสภาพร้อมขู่ว่าหากมีการพาดพิงเกิดขึ้นก็อาจจะมีการฟ้องร้องตามมาพรรคประชาชนนำโดยหัวหน้าเท้งนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้ส่งหนังสือโต้แย้งกลับพร้อมแนบเอกสารการกล่าวถึงบุคคลภายนอกในสภาทั้งบริษัทเอกชนสถาบันการเงินประเทศเพื่อนบ้านข้าราชการรวมถึงปัจเจกบุคคลต่างๆทั้งมองว่าประธานสภาควรตรวจสอบเฉพาะข้อบกพร่องเชิงรูปแบบและข้อเท็จจริงเท่านั้นรวมถึงควรแจ้งให้แก้ไขภายในเวลาที่กำหนดหรือ7วันดังนั้นการกระทำเช่นนี้คือรู้แก่อำนาจหรือใช้อำนาจในทางปฏิปักษ์ต่อรัฐธรรมนูญและข้อบังคับและตั้งข้อสังเกตว่านี่ถือเป็นการเล่นบทบาทการเป็นผู้คุ้มกันให้กับฝ่ายบริหารแทนการถ่วงดุลตรวจสอบหรือไม่แม้นายณัฐพงษ์จะยืนยันหนักแน่นว่าการยื่นหนังสือคัดค้านต่อหนังสือแจ้งข้อบกพร่องที่ประธานสภาส่งกลับมาให้นั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกเราต้องการแสดงออกถึงความดื้อแพ่งไม่ยอมปรับแก้ประเด็นเล็กๆน้อยๆแต่อย่างใดแต่เป็นการดำเนินการและการแสดงออกที่ต้องทำให้ประธานรัฐสภาต้องแบกรับต้นทุนที่ตามมาจากการที่ท่านไม่ได้ใช้อำนาจของท่านอย่างถูกต้องในฐานะประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ แต่การเปิดเผยว่านายวันมูฮัมหมัดนอมทามีการเชิญนายณัฐพงษ์เข้าไปพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการว่าจะไม่บรรจุญัตติให้หากพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ลบชื่อนายทักษิณออกจากญัตติและถ้าฝ่ายค้านหรือใครจะยื่นเรื่องร้องเรียนอย่างไรแต่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาก็ยินดีและมีความเข้าใจจะให้ดำเนินการตามนี้นั้นทำให้เป็นที่น่าสังเกตว่าตัวอย่างต่างๆที่พรรคประชาชนพยายามหยิบยกมากลับไม่มีกรณีใดเลยที่เป็นการเสนอในญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจจนถูกมองว่าการอ้างที่ดูจะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่และการงัดค้านกันไปมาในครั้งนี้เป็นเพียงการต่อรองเพื่อเพิ่มวันและเวลาที่ฝ่ายค้านใช้อภิปรายหรือไม่เนื่องจากนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านก็ระบุว่าการอภิปรายคงเกิดขึ้นอยู่แล้วหากการอภิปรายไม่เกิดขึ้นภายในสมัยประชุมนี้ประชาชนต้องตั้งคำถามว่า รัฐบาลพยายามจะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบถ่วงดุลในระบบสภาหรือไม่และยืนยันว่าทำถูกต้องตามข้อบังคับ แต่ก็ไม่วายทิ้งท้ายว่าถ้าจะใช้อำนาจหรือขอความช่วยเหลืออะไรควรมาพูดคุยกันเราไม่ได้พูดคุยอะไรไม่ได้เลยถ้าสุดท้ายต้องการทำให้ราบรื่นลองมาพูดคุยกันก่อนว่าจะหาทางออกกันตรงไหนแต่ไม่ใช่การใช้อำนาจหรืออ้างข้อกฎหมายข้อบังคับแบบที่ไม่ตรงไปตรงมาหรือทำตามอำเภอใจตัวเองต้องติดตามดูต่อไปว่าการหารือสภาวันนี้จะไปจบลงที่ตรงไหนหรือจะเกิดการเจรจานอกรอบเพื่อหาจุดสมดุลตรงกลางได้จริงหรือไม่และสุดท้ายแล้วฝ่ายค้านจะหาทางลงอย่างไรเพราะถ้ายังดื้อไปต่อก็เสี่ยงจะอดอภิปรายในสภาแต่ถ้ายอมลบชื่อออกก็อาจจะเสียจุดยืนหรือไม่หากต่างฝ่ายยังคงยืนยันเช่นนี้ก็อาจทำให้ถูกยื้อไปจนไม่ทันสมัยประชุมและทำให้พรรคประชาชนจำต้องเลือกเดินเกมอภิปรายนอกสภาต่อไปแทนซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเกิดผลดีหรือผลเสียมากกว่ากันกันแน่